วันนี้พวกเราอยู่ในแมปสร้างจรวดหรือยานอวกาศนั่นเองพี่ฝน
สร้างยานอวกาศวันนี้เราจะไปดวงจันทร์
จะไปดวงจันทร์ให้ได้เลย นี่อุปกรณ์สำหรับสร้างค้อน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องมีฐานทัพก่อน
นี่คือฐานของพี่เอกพี่ฝน อ้าวทำไมเหลือตัวแค่นั้นน่ะ
แย่แล้วทำไมพี่ฝนตัวเล็กจิ๋ว
หรือว่าเวลาที่เข้ามาในฐานแล้วพี่เอกจะตัวใหญ่ขึ้น
แบบนี้ไม่ได้การแล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะต้องกลับไปที่ฐานบ้างดีกว่า
กระโดดขึ้นมาได้ไหม
กระโดดไม่ถึง
กระโดดไม่ถึงเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนโอ้โหสูงมากเลย
สูงมากเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะสร้างเพิ่มเติมแล้วนะ อ้าวขึ้นมาได้แล้วนี่
นี่ไงความพยายามกระโดดขึ้นมาได้แล้ว
กระเถิบหน่อยพี่ฝน เพราะว่าตอนนี้พี่เอกจะทำการสร้างจรวดแล้ว
สร้างจรวดขึ้นไปเลย
เราจะต้องใช้ค้อนที่เรามีนี่แหละ เป็นอุปกรณ์ในการสร้าง
นี่ไงดูเหมือนกับว่าจรวดกำลังจะสูงขึ้นมาแล้วนะ
กำลังทำชั้นสำหรับปล่อยเชื้อเพลิงอยู่นี่ไง 9% แล้ว
9% นี้หมายความว่าไงอ่ะ
พรุ่งนี้น่าจะสร้างครบ 100% พอดีอ่ะ
<laughs> โอ้จริงเหรอ
นี่พี่เอกจะปล่อยจรวดดูก่อนเลยนะ ขึ้นไปแล้วพี่ฝน
ไปแล้วแต่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เมื่อกี้นี้สร้างจรวดยังไม่สำเร็จแล้วปล่อยออกไปได้ไง
ปล่อยออกไปได้แล้ว แล้วนี่มีจานกับข้าวอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
มีจานข้าวเหรอ
ไม่ใช่แฮะ อ๋อ ตรงนั้นคือส่วนยานที่เราใช้นั่งไปนั่นเอง
เดี๋ยวก่อนนั่นก็ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วลงมาแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวเรายังไม่ได้ไปเลยนะ
เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะใช้ต้นหอมในการสร้างจรวดเนี่ยนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้นหอมสร้างจรวดได้ด้วยนะเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่คือฐานที่พี่ฝนสร้างอยู่
ก็เป็นในเกมนะ ต้นหอมก็ใช้สร้างได้เหมือนกันนะ
นี่ไงตอนนี้กำลังจะออกเดินทาง
พี่ฝนไปแล้วเหรอ
ใช่
อ้าว
นับถอยหลังนับถอยหลัง
แล้วยืนอยู่ตรงนี้แล้วยานไปนู่นแล้ว
<laughs> จริงเหรอนั่นยานอวกาศไปเฉยๆเราไม่ได้ไปเหรอ
ยานอวกาศขึ้นไปอย่างเดียวแล้วพี่ฝนไม่ไปเหรอ
จริงด้วยลืมไปซะสนิทเลยเราเป็นคนสร้างยานอวกาศเราไม่ใช่นักบิน
จริงด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็พี่เอกจะนำต้นหอมเนี่ยไปสร้างยานอวกาศ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยานอวกาศที่สร้างมาจากต้นหอมจะต้องมีความแข็งแกร่ง
สร้างได้จริงด้วย โอเนียนล็อกเก็ต
มาเร็วเข้าเรามาแข่งกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าตอนนี้ใช้ต้นหอมเนี่ยจะสร้างยานอวกาศได้ต้อง 13% แล้วเนี่ย
นี่ตอนนี้พี่ฝนใช้อันนี้แล้วปลาทู
ทำไมมีปลาทูด้วย
<laughs> ปลาทูสร้างยานอวกาศ
ปลาทูเนี่ยนะไปสร้างยานอวกาศตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่ไงตอนนี้กำลังสร้างอยู่สูงมากเลย
จริงด้วยพี่ฝนสร้างยานอวกาศขึ้นไปเดี๋ยวก่อนนะ มีแก้วกระจกอยู่ข้างบน เดี๋ยวก่อนมีรูปหน้าพี่ฝนอยู่ด้วย
ไปแล้วตอนนี้ไปแล้วกำลังจะออกเดินทาง
พี่เอกได้รับของรางวัลเป็นคุณหมูแล้วก็เหรียญทองคำ
เหรียญทองคำนี้เราสามารถใช้งานได้หรือเปล่า
ใช้ได้ตอนนี้พี่เอกสามารถเปลี่ยนมาเป็นปลาทูได้แล้วด้วย
จริงเหรอ
ฮะอุปกรณ์ต่อไปคือค้อนของคุณทอ
ค้อนทอเหรอ
ใช่แล้วค้อนโยเนียของทอนะพี่ฝน
แบบนี้ไม่ได้การแล้วเราจะต้องรีบสร้างเราจะได้ไปแอดการ์ด
แต่ว่า 12,000 เลยนะ
ราคาแพง
ราคาแพงเดี๋ยวก่อนนะทำไมจรวดพี่ฝนเป็นสายรุ้ง
ฮะตอนนี้พี่ฝนสร้างจรวดเรนโบว์กำลังส่งขึ้นไป
เพจก็กำลังส่งจรวดขึ้นไปเพื่อรับเงินเหมือนกัน
<laughs> เน่เป็นหน้าเราด้วย
มีหน้าของคนที่สร้างติดไปด้วยเห็นเปล่า
เน่มาแล้วมาแล้วตอนนี้พี่ฝนสร้างจรวดเป็นเรนโบว์
ขึ้นไปเลย
นับ1 2 3ไปเลย
ไปไกลมากแล้วตอนนี้พี่เอกก็มีอุปกรณ์ที่ใช้สร้างเป็นปลาทูด้วยนะพี่ฝน
ใช่ตอนนี้พี่ฝนกำลังจะเปลี่ยนค้อนแล้วนะเป็นค้อนโถ
จริงเปล่าแต่ก่อนอื่นพี่เอกอยากพาเพื่อนมาด้วยนะ นี่เลยเพื่อน
มีเพื่อนมาใหม่
ใช่น่าจะเป็นคุณวัวนะเมื่อกี้มองเห็นแวบ
มาแล้วนี่คุณวัวสุดน่ารัก
ๆอ๋อ อย่างเท่เลยพี่ฝน ต่อไปนั่นปุ๊กปิ๊กนั่นนายเหรอ
ปุ๊กปิ๊กนายมาสร้างจรวดเร็วเข้า
ใช่ฉันที่ไหนล่ะฉันอยู่ในกระเป๋า
นี่คือแมวส้มหรือเปล่า
ไม่ใช่แมวส้มนี่คุณแมวลาย
คุณแมวลายเหรอ
ใช่แล้วแมวลายลายนี่เขาเรียกว่าลายสลิดน่ะ
แน่ มาแล้วมาแล้ว
พี่ฝนไม่พาเพื่อนมาช่วยเพิ่มล่ะ
ฮะจริงเหรอเราพามาเพิ่มได้เยอะๆเลยใช่ป่ะ
ได้3คนแต่ว่า3คนนี่ก็ทำให้เราได้รับเงินเพิ่มขึ้นเยอะนี่อะไรเนี่ย รถสำรวจ
รถสำรวจอวกาศเหรอ
ใช่นี่ไงเราต้องส่งของพวกนี้ขึ้นไปใช่หรือเปล่า
แต่ยังสร้างจรวดไม่สำเร็จเลยนะ
เราสร้างจรวดสำเร็จแล้วแต่ยังไปได้ไม่ไกลนี่ก็ยานสำรวจ
ยานสำรวจแบบใหม่เหรอ
ใช่นี่ไงมีโซลาร์เซลล์ติดอยู่ด้านหลังด้วยแล้วก็ นี่คือ ห้องที่ใช้ในการปฏิบัติการบนดาวเคราะห์
สถานีอวกาศ
ใช่แล้วก็มีรถเชื้อเพลิงด้วยเนี่ยเชื้อเพลิงจรวด
นี่เดี๋ยวพี่ฝนไปสร้างต่อดีกว่า
พี่เอกคิดว่าพี่เอกจะสร้างจรวดให้สูงที่สุดไปเลยตอนนี้ รับของรางวัลก่อน
ของรางวัลในวันนี้ก็คือ
ปลาทู
ปลาทู
อุปกรณ์ปลาทูของพวกเราจะสร้างได้เร็วขนาดไหนกันนะ เร็วอยู่เหมือนกันนะพี่ฝน
เร็วเข้าเร็วเข้าตอนนี้เราจะต้องสร้างจรวดขึ้นไปสำรวจยานอวกาศ
นี่ไง
ไม่ใช่สิ
สร้างแค่แป๊บเดียวได้แค่ 32%
เราจะต้องไปสำรวจดาวอังคาร
เราจะไปสำรวจดาวอังคารด้วยปลาทูเนี่ยนะ
ใช่
พี่เอกว่าจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วล่ะ
อุปกรณ์ต่อไปราคาแพง
ราคาแพงมากๆเลยต้อง 12,000 แต่ตอนนี้น่าจะได้แล้วนะ
มีตังพอแล้วเปล่า
เขาบอกเงินที่อยู่ข้างๆด้วยถ้าสร้างจรวดตอนนี้จะได้รับเงินเท่าไหร่อ่ะ
ได้รับเงินเท่าไหร่อ่ะ
13,000 นี่ไง 13,000 14,000 15,000 แล้วกัน
ถ้า13,000แบบนี้ก็มีตังพอแล้ว
ใช่ 15,000 แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะปล่อยจรวดขึ้นไปแล้วนะ
ปล่อยได้เลย
นี่ครบแล้วปล่อยจรวดนี่กดปุ่ม Launch ขึ้นไปเลย
ไปแล้ว
ซื้อเลยดีไหมนะ เอาละปล่อยจรวดขึ้นมาก่อน จรวดกำลังขึ้นไปแล้วพี่ฝน ลอยขึ้นไปแล้ว
ไปได้ไกลหรือเปล่าเขาเนี่ย
ต้องรอดูก่อนอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปไหนเนี่ย
เขาออกนอกทิศทางไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนทำไมออกไปทางนั้นล่ะ
ไปทะเลหรือเปล่า
แย่แล้ว
ตกลงมา
ไม่ขึ้นพี่ฝนลงทะเลแต่ไม่เป็นไรพี่เอกได้ค้อนทอมาแล้วนี่ไง
ค้อนทออย่างเท่
ท่าทางจะสร้างได้เร็วมากเลยด้วยนะ เอาละนะเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าทุกคน
เพิ่งสังเกตเห็นว่าถ้าเราสร้างครบ 100% เราถึงจะได้ถ้วยรางวัลอ่ะ
ใช่ถ้าสร้างครบ 100% เป็นจรวดแบบสำเร็จรูปแล้วจะได้ถ้วยรางวัล1ถ้วย
ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วยังอ่ะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางนี่นะแต่ที่สำคัญเลย ดูจรวดข้างๆนี่ของเพื่อนเนี่ยน่าจะสามารถนำถ้วยรางวัลเนี่ยไปซื้อได้นะ เขาบินไปแล้ว
เขาบินไปแล้วของจริง
แสดงว่าถ้าเราชนะแล้วเราจะได้จรวดแบบอื่นใช่หรือเปล่าเนี่ย
เขาน่าจะมีแบบใหม่นะ
ถ้าอย่างนั้นต้องรีบไปแล้วพี่ฝนตอนนี้ได้น่าจะประมาณ 54% แล้ว
54% แล้วเหรอ
ไม่ขยับเลย
นี่ตอนนี้พี่ฝนก็กำลังรีบสร้างเหมือนกัน
พี่ฝนรีบสร้างเหรอแต่พี่ฝนทำไมขึ้นมาเร็วจังเลยแป๊บเดียวเกือบเท่าพี่เอกแล้วเนี่ย
นี่ไงกำลังจะปล่อยจรวดออกไปแล้ว
ไม่ได้การละพาเพื่อนมาใหม่ดีกว่า นี่ พาเพื่อนมาเยอะๆเลย
กะลุกกุ๊กกิ๊กเปิดออกมา
25,000 ได้นี่ปุ๊กปิ๊กนี่นะ
จริงด้วยปุ๊กปิ๊กนั่นนายนะ
ใช่ฉันก็ได้แมวสีดำอะนะ
ใช่นั่นนายเลยอย่างเท่
แล้วนี่ใครเนี่ย คุณวัวกระทิงพี่ฝน
คุณวัวกระทิงอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว แล้วก็คุณผึ้ง
คุณผึ้งก็มา
แบบนี้เพจจะต้องพาจรวดขึ้นไปได้สูงกว่าเดิมแน่นอน
แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้นี้คุณผึ้งหายากด้วยนะ
คุณผึ้งเป็นแบบแลหายาก แล้วก็ตอนนี้พี่เอกมีคุณผึ้งทั้งหมด3คุณวัว4แล้วก็มีปุ๊กปิ๊ก2
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้เราใช้อุปกรณ์อันใหม่แล้วใช่หรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวขอฟิวชั่นก่อนได้แล้ว
กลายเป็นคุณผึ้งแบบไหนอ่ะ
กลายเป็นคุณผึ้งเงิน Silver Bee
Silver Bee โอ้โหไม่เคยเจอมาก่อนเลย
พลังเพิ่มขึ้นเป็น300เลยพี่ฝน
ดีใจด้วยนะ
แล้วก็อันนี้คุณวัวกระทิงก็กลายเป็น Silver เหมือนกัน
เน่พี่ฝนก็มีเพื่อนมาอย่างเยอะนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ปุ๊กปิ๊กนี่นายก็จะต้องเป็น Silver ด้วยเหมือนกัน
รวมร่างฟิวชั่น
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเหรอ
ไม่ผ่านอยู่แล้วมีแค่2คนรวมไม่ได้
ยังไม่ครบ
ต้อง3คนขึ้นไป
มาแล้วคราวนี้เป็นคุณบันนี่หายาก
ระดับ epic ไม่ใช่หายากแล้วนี่คือตำนาน
ใช่หายากมากเลย
แล้วก็คนต่อไป คุณบีมาอีกแล้วพี่ฝน
ดีใจด้วยนะ
ดีใจจริงๆก็แหละ แล้วก็ เดี๋ยวก่อน นี่ระดับ Legendary เลย
ระดับในตำนานของตำนาน
ใช่ เกินกว่าตำนานแล้วตอนนี้พี่เอกมีเพื่อนแบบระดับเก่งๆอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
แบบนี้จะต้องไปสร้างจรวดถึงดาวอังคารแน่นอนนะ
และที่สำคัญเลยพี่เอกเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นรีโมทแล้ว
เป็นรีโมททีวีเหรอ
ใช่รีโมททีวี สร้างแป๊บเดียวนี่ ตามพี่ฝนขึ้นมาแล้วพี่ฝนเกือบ 90% พี่เอกขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 50% แล้ว
แน่พี่ฝนกำลังจะออกเดินทาง
มีตังเพียงพอแล้วนะ แต่ต่อไปพี่เอกคิดว่าพี่เอกจะซื้อดินสอนะ
ดินสอในการสร้างจรวดเหรอ
ใช่ แล้วตอนนี้พี่เอกใช้ค้อนระดับ 4 จะมีค้อนทั้งหมด 4 จุดด้วยกันเห็นเปล่า
ความสี่แบบเหรอ
ไม่ใช่ มันมีตุ่มๆอยู่ด้านข้างอยู่ 4 อันนะระดับ 4
เหรอ <laughs> ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ของพี่ฝนใช้ค้อนระดับ 3 อยู่ไง
จริงเหรอ
ใช่ มี 3 จุดไง
อ๋อเข้าใจแล้วเขาระดับต่างแตกต่างกันไป
ใช่ๆ แล้วตอนนี้ก็ 98% แล้วทุกคน
ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว
ถ้า 100% แล้วก็พี่เอกก็จะได้ถ้วยรางวัล
ได้ถ้วยรางวัลแล้วก็จะเปลี่ยนจรวดแบบใหม่
ถูกต้องเลย จรวดแบบใหม่จะเป็นแบบไหนกันนะ 99% แล้วพี่ฝน
99% อยากจะรู้ว่าจรวดแบบใหม่จะเป็นแบบไหน
เรียบร้อยได้ถ้วยรางวัลแล้ว
ผ่านดีใจด้วยนะ
อ้าว ก็เป็นจาน เหมือนมีจานกินข้าวอยู่ด้านบนจรวดเหมือนเดิม
แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้พี่เอกอยู่ด้านบนหรือว่าเราจะสามารถออกไปนอกอวกาศได้หรือเปล่า
ไม่น่าจะได้ออกไปพี่ฝน พี่เอกลงมายืนมองตัวเองอยู่ข้างล่างแล้ว
ไปแล้วนานออกเดินทาง
ไปแล้วจะเป็นยังไงกันนะ โอ้โห กำลังจะพุ่งแล้วพี่ฝน
ไปแล้วตอนนี้
อ้าว อ้าว ทำไมตก อ๋อไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก่อนจะตกทะเลอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ตกทะเลแต่ว่าเขาพุ่งขึ้นไปอ่ะ
เราเปลี่ยนได้หรือยังอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้อ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้เหรอ
ต้องไปเปลี่ยนตรงไหนล่ะจรวดนะ
ตรง rocket ไง
ล็อกเก็ตเหรอ แล้วพี่ฝนสร้างครบ 100% ยังเนี่ย
ยังไม่ครบ 100% เหรอ
เห็นป่าของพี่ฝนเป็นแบบ3ดาวของพี่เอกเป็น4ดาวไง
จริงด้วยแตกต่างกันเหมือนกันนะ
นี่ไง เราสามารถเลือกได้ โอ้โห
ต้องใช้10ถ้วยรางวัล
พี่เอกจะต้องสร้างทั้งหมดจรวด10อันที่ครบ 100% ได้10ถ้วยรางวัลเนี่ยนะ
ใช่แต่ไม่เป็นไรนะถ้าเราสร้างไปเรื่อยๆเราจะได้คะแนนอย่างเยอะ
ก็น่าจะจริงนะพี่ฝน วันนี้ก็สนุกมากเลยนะ เราสามารถสร้างจรวดได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว
ใช่มีอุปกรณ์แปลกๆที่เราสามารถใช้สร้างจรวดได้ด้วยอย่างเช่นดินสอ
ต้นหอมแล้วก็ปลาทู
ถูกต้องเลย
แปลกดีเหมือนกันนะ เกมนี้ก็สนุกมากเลยนะ แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้เพจกับพี่ฝนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย ทำไมถึงไม่สร้างจรวดแบบใหม่กันเนี่ย